กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาทำการสรุปตู้กาชาที่จะเข้ามาในวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะครับ มีตู้อะไรบ้างนะ ตู้แรกครับผมก็คือตู้ของน้องเลซาครับ ตู้ที่ 2 ครับ ตู้ของน้องนัตสึกับหนูมารีครับ ตู้ที่3นะครับผมตู้ของคาซึสะครับ ทั้ง 3 ตู้นี้จะเข้ามานะครับผมในวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะ น่าเปิดแค่ไหนนะครับผมและยังสามารถใช้งานกับคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับผมคลิปนี้เราจะมาสรุปด้วยกันเลยนะครับ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการรับเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินในแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกเรามาขอสตาร์ทครับผมที่ตู้ของหนูเลสะกันก่อนนะครับ ตู้เลสะนะครับผมนะใช้กับคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะ แล้วก็ถ้าจะปั้นตัวน้องแกนะครับนะเราต้องอัพ skill อะไรบ้างนะ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โดยตัวละครเลสะนะครับผมนะคอนเทนต์หลักครับผมและก็เป็นคอนเทนต์เดียวที่น้องแกมีประโยชน์ ก็คือคอนเทนต์ตีเป็ดยักษ์เปโรซิล่านะครับนะซึ่งก็คือ raid boss ที่เพิ่งจะ สู้อยู่ หรือจะบอกว่าผ่านไปอีกไม่นานนี่เองนะโดยตัวของเลซาครับผมนะ ถ้าจะใช้คอนเทนต์นะครับผมนะ ในการตีเป็ดเนี่ย สามารถใช้ได้ครับผมตั้งแต่ 3 ดาว ถูกต้องแล้วครับ เราแทบไม่ต้องอัพปืนอัพปืนอัพดาวอะไรน้องแกเลยนะ 3 ดาวน้องแกก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ เพียงแต่ว่าการจะใช้งานนะครับผมเลซ่า3ดาว ในการตีเปซิล่าครับผมความยากสุดๆก็คือ Torment เนี่ยเราต้องเตรียมตัวนะครับผมในเรื่องของการรับ skill ให้ถูกจังหวะ เพราะว่า skill ของเลซ่านะครับผม EX skill เนี่ยก็จะมีค่า cost 3และเมื่อทำการโจมตีศัตรูเสร็จปุ๊บก็จะลบเอฟเฟกต์อันตรายกับตัวเอง ซึ่งกว่าน้องแกจะโจมตีเสร็จนะครับผมนะน้องแกก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องมีความแม่นยำนะครับผมในเรื่องของการใช้ skill นะครับผมนะประมาณว่าเห็นบอสมันเริ่มจะใช้ skill แล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำการกด skill ไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะโดนตัวเราสักนิดนึงนะพอโดน skill โดนตัวเติมเอาปุ๊บเนี่ยเราก็จะรักษาตัวเองนะครับผมนะตามไปนะครับ ในส่วนของตัวเลซ่าครับผมน้องแกมี skill heal นะครับผมนะฟื้นฟูต่อเนื่องอยู่แล้วครับนะ 43.1% ทุกๆ 50 วิเป็นระยะเวลา 30 วิครับดังนั้นเนี่ยตัวของเลซ่าก็เลยทำให้สามารถจะทนการโจมตีนะครับผมนะของ พวกเปโรโลนะครับผมนะที่มาตีกับน้องแกได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับในเรื่องของการ ใช้ skill ลดสถานะ debuff ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมนะก็เป็นในส่วนของการฟื้นฟูนะครับผมนะHP นะครับผมแล้วก็การเพิ่มค่าโจมตีครับเพราะว่าตัวของเลสะเนี่ยถ้าเกิดเรา อัพ skill นี้ครับผมน้องแกก็จะมี HP ที่สูงเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ และเมื่อทำการปลดปืนนะครับผมนะเป็น 5 ดาวปืน2เนี่ยน้องแกก็จะได้ในเรื่องของค่าพลังโจมตีกับ HP สูงสุดเหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกไปครับน้องแกไม่จำเป็นต้องปลดปืนเราก็สามารถให้น้องแกอยู่3ดาวน้องแกก็เล่นได้ละและอันนี้ก็เป็นข้อดีสูงสุดเลยก็ว่าได้ครับเมื่อทำการโจมตีด้วย skill ครับผมจะลดค่าพลังป้องกันของเป้าหมายเป็นเวลา 25 วิและก็ติดยั่วยุนะครับอันนี้ต้องบอกว่าดีมากเพราะว่าเลสาเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถ burst damage ครับผมนะกับตัวศัตรูได้โหดยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย ก็มันโจมตีครับผมลดค่าพลังป้องกันไงและระยะการโจมตีของเลสาก็ค่อนข้างจะถือว่ากว้างมากๆเลยครับดังนั้นเนี่ยการโจมตีของเลสาจึงได้หลายเป้าหมายน้องแกจึงมีประโยชน์มากกับการตีเป็ดในรอบนี้นะ โอเคนะครับดังนั้นตัวละครตัวนี้ครับผมนะใช้ได้แค่คอนเทนต์เดียวนะครับนะแล้วก็ใช้คอนเทนต์อื่นได้ไหมคำตอบก็คือไม่ work นะครับผมนะแต่ก็เอาไปใช้ทั่วไปก็โอเคหลักๆสรุปแล้วน้องแกต้องเปิดไหมในเมื่อน้องแกมีประโยชน์สักขนาดนี้คำตอบก็คือข้ามได้ข้ามครับเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเพราะว่าเราสามารถหลุดออกมาเป็นตัวน้องแกได้ในอนาคตเพราะน้องแกไม่ใช่ตัวคอ limited นะและถ้าเกิดได้มาเมื่อไหร่ปุ๊บก็ปั้นได้เลยครับนะและตัวของน้องแกก็อย่างที่บอกไปก็คือ3ดาวก็เล่นได้แล้วขอแค่ใส่ของ tier up skill ให้เรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วดังนั้นเรารอลุ้นหลุดตู้กาชาน้องแกเอากันแล้วกันนะครับ นะแต่หลุดมาก็คือของดีเลยนะ ไงก็ขอให้โชคดีกับการสุ่มกาชากันแล้วกันตู้ต่อไปครับผมนะตู้ของน้องนัตสึและก็หนูมาลีนะครับนะหนูมาลีนี่ต้องบอกว่าเป็นแค่ตัวละคร2ดาวนะปกติก็หลุดมาหาพวกเราอยู่แล้วล่ะดังนั้นเราจะไม่พูดถึงเราจะขอข้ามไปต่อมาครับผมก็คือนัตสึครับนะนัตสึนี่มีประโยชน์อะไรบ้างไปดูกันเลยครับโดยตัวของนัตสึครับผมก็คอนเทนต์คล้ายๆกับตัวของเลสะเลยก็ว่าได้นะก็คือจะเน้นในเรื่องของการใช้งานลง raid boss เปโรซิล่าไม่ต่างกันเลยครับโดยนัตสึนะครับผมนะ skill จะแตกต่างกับตัวของเลสานิดนึงก็คือกดปุ๊บรักษาปั๊บนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยแล้วก็ฮิวทันเองทันทีด้วยทำให้นัตสึเนี่ยการออก skill จะดีกว่าเลสาเยอะดังนั้นเรารอให้ skill โดนตัวเราแล้วค่อยกด E skill ครับแค่นี้เราก็รักษาได้เลย ส่วนของ skill พื้นฐานครับผมค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่ก็คือ buff ให้กับปาร์ตี้นะครับนะในส่วนของตัวละครนะครับผมอยู่ใกล้ๆครับสูงสุด3ครั้งนะ อันนี้ก็เป็น skill ติดตัวครับผมทำให้น้องแกอึดตายยากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพิ่ม max HP ครับแล้วก็ต่อมาครับผม skill รอนะครับผมนะเลขอัตราการฟื้นฟูนะครับนะสูงสุดได้3ครั้ง ในส่วนของนัตสึนะครับผมความจริงแล้วน้องแกก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่3ดาวนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราไปตีบอสนะเรามักจะทำ combo แบบ full burst ก่อนก็คือมีการ buff ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ถึงจะทำ damage และทำให้เรา run skill ของนัตสึช้านะครับผมนะพอเรา skill นัตสึช้าเนี่ยน้องแกก็ค่อนข้างจะถือว่าบาดเจ็บไปพอสมควรอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะใช้นัตสึครับผมนะสภาพแบบแค่3ดาวนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดตีเป็ดปุ๊บโดน skill ก็รักษาปั๊บนะครับผมอันนี้จะดีสุดแต่ถ้าเกิดใครที่ up น้องแกมาเยอะนะก็สามารถจะทน damage ได้สักนิดนึงครับนะอันนี้ก็โอเคอยู่ ดังนั้นนัตสึนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่คุ้มค่าครับผมนะแล้วก็จำเป็นต้องเปิดไหมก็ปล่อยข้ามได้ครับผมรอหลุดออกมาเช่นเดิมนะหลุดมาเมื่อไหร่ครับผมก็ ดีใจด้วยครับทีนี้คุณก็หมดปัญหาในเรื่องของการตีเป็ดไปอีกหนึ่ง step แล้วนะครับ นัตสึก็จะประมาณนี้นะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีครับผมนะแต่ว่าไม่ควรเปิดนะ รอหลุด rate เอาดีกว่าครับ และก็สุดท้ายครับผมนะกับแมวดำของเราครับผมคาซึสะครับนะ สำหรับตัวแมวดำนะครับผมซีรีส์ขนมหวานเซตนี้นะครับนะบอสเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องแกมีบทบาทสำคัญครับผมในเรื่องของการตีบอสHOD นะครับผมนะ ทำไม ถึงเก่งนะครับผมในการตีบอส HOD ครับหลักๆเลยคือน้องแกเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ชำนาญนะครับผมพื้นที่ในเมืองนะครับนะและก็บวกกับน้องแกเป็นตัวละครเกราะเหลืองด้วยนะครับ HOD เนี่ยจะเป็นบอสที่โจมตีนะครับผมนะเป็นกระสุนฟ้าทำให้เวลาต่อสู้ครับผมกับคาสะเนี่ยคาสะสามารถทำ damage ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับบวกกับตัวที่ HOD ครับผมจะโผล่มาเนี่ยก็จะโผล่มา2ที่ก็คือในเมืองกับในอาคารครับดังนั้นในเมืองกับในอาคารเนี่ยก็เลยทำให้ตัวคาสะสามารถใช้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตามนะ แน่นอนครับผมว่าเมื่อพูดถึงการตี damage กับบอสเหลืองนะแล้วก็มันก็ต้องพลาดไม่ได้ครับผมก็คือตัวของมิกะนะครับผมมิกะกับคาซุสะใครเก่งกว่ากันถ้าเป็นในอาคารครับผมนะแน่นอนครับผมมิกะเก่งกว่าแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นในเมืองครับผมคาซุสะจะดีกว่านะเพราะว่าคาซุสะเนี่ยค่อนข้างจะถือว่า ได้ในเรื่องของโบนัสครับผมส่วนมิกะนี่หน้าแดงเลยแหละหลักๆนะ แต่มิกะก็ยังได้เปรียบครับผมในเรื่องของโบนัส HP อยู่นะดังนั้นถ้าเกิดใช้ช่วงต้นนะครับเขาจะนิยมเอามิกะไปเปิด damage มากกว่าและพอ damage ทำได้ถึงระดับหนึ่งครับผมเขาจะเปลี่ยนเป็นคาซุสะเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดการที่มีคาซุสะครับผมนะก็ต้องมีการดันนะครับผมในอย่างน้อยก็ประมาณ5ดาวปืน2ขึ้นไปนะครับผมนะถึงจะสามารถใช้งานในการตีบอส HOD ความยากระดับ Insane ถึง Torment ขึ้นไปได้ ต่อมาครับผมก็คือเพิ่มนิดนึงก็คือในส่วนของ skill ครับของคาซุสะคาซุสะเป็นตัวละครครับผมที่จะมี damage ค่อนข้างจะถือว่าเยอะมากแล้วก็มี buff ที่เยอะตามไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ EX skill นะครับผมนะที่โจมตีได้ถือว่าแรงมากและค่าคอร์สก็ถูกด้วย skill พื้นฐานครับผมที่มีการปั๊มค่าพลังโจมตี skill ที่ตัวครับผมที่มีการเน้นค่าพลังโจมตีติดไปด้วยนะแล้วก็แน่นอนครับผมว่าเมื่อมีการปลดปืนเนี่ยน้องแกก็จะเพิ่มค่าโจมตีอีกขั้นหนึ่งตามไปทีหนึ่ง แล้วก็ skill รอครับผมอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญนิดนึงก็คือเมื่อทำการ reload กระสุนจะลดความเร็วในการโจมตีตัวเองแต่ว่าจะ buff เพิ่มค่าโจมตีนะครับผม 41.8% นะครับผมเป็นเวลา 15 วิ ซ้อนทับนะครับผมสูงสุดได้ 2 ครั้ง อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือของเด็ดเลยเพราะว่าน้องแก buff ค่าโจมตีค่อนข้างจะถือว่าสูงมากแต่น้องแกก็ buff แค่แวบเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะการกด E skill ครับผมก็ควรเป็นจังหวะที่น้องแกทำการ reload กระสุนเสร็จปุ๊บนะครับผมนะและเราก็ทำการกด skill EX skill เนี่ยจะเป็นช่วงที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวได้คาซึสะครับผมแต่ถ้าจะใช้งานเนี่ยก็ต้องปลดอย่างน้อย5ดาวปืน2และก็จะดีมากในเรื่องของคอนเทนต์บอส HOD ครับถามว่าเอาน้องแกไปตีบอสตัวอื่นได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันก็พอตีได้ครับผมแต่ส่วนใหญ่จะใช้งานยากครับอย่างเช่นอย่างแรกก็คือบีน่านะครับผมนะบีน่าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่โผล่มาในเมืองเหมือนกันแบบเดียวกับตัวของคาซึสะนะครับแต่ว่าคาซึสะเนี่ยเป็นตัวละครเกาะเหลืองและบีน่าก็โจมตีเป็นกระสุนเหลืองด้วยดังนั้นการเอาคาซึสะไปตีบีน่า เหมือนเอาชีวิตไปแขวนเป็นเส้นด้ายเลยครับเสี่ยงมากนะครับนะ โอ้โหแล้วบีน่า Sandstorm ทีเดียวนี่ไม่ถามครับผมคาซึสะนี่กลับบ้านเลยนะครับผมไม่ต้อง Sandstorm หรอกเอาแค่ missile เนี่ยก็แทบจะไม่รอดแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยการเอาคาซึสะไปตีบีน่านี่เรียกว่าเสี่ยงสุดๆเลยนะ แล้วต่อไปครับผมเชเซตล่ะน้องแกใช้งานได้ไหมเชเซตโอเคมันก็พอได้ครับผมนะแต่ว่าไคเซตมันไม่โผล่มาในเมืองนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เต็มที่ก็คือใช้งานได้แค่ในอาคารนะครับนะ แต่อย่างน้อยเชเซตก็ไม่ตายง่ายครับผมเหมือนตอนเจอบีน่ากันละกันเพราะว่าโจมตีของเชเซตเป็นกระสุนแดงครับมันก็เลยไม่โดนคาซึสะหนักสักเท่าไหร่แต่มันจะมีป้อมปืนที่สอยข้างหลังเนี่ยแหละคาซึสะจะโดนยิงเอานะครับนะ ดังนั้นตัวละครตัวนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ครับผมในเรื่องของการตีบอสแต่ตรงส่วนนี้ก็ต้องระวังนะครับผมไม่ได้ใช้งานง่ายแบบตัวมิกะนะดังนั้นถ้าเกิดใครมีคาซึสะกับมิกะก็คงจะต้องให้ความสำคัญกับตัวของมิกะไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมทั้งหมด3ตัวละครสรุปแล้วนะครับผมนะตู้กาชาทั้ง3ตู้นี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตู้ของเลซะนะครับผม นัตสึและก็คาซึสะนะครับทั้ง3ตู้นี้จะเข้ามาในวันที่8ตุลาคมนี้น่าเปิดไหมคำตอบง่ายๆเลยครับทุกตู้ ข้ามได้หมดเลยครับผมนะแต่ต้องบอกว่าข้ามเนี่ยไม่ใช่ว่าน้องแกไม่เก่งเพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมเพชรครับผมไปรอเปิดตู้นะครับผมต่อไปก็คือวันที่15นะครับนะเพราะว่าของดีๆกำลังรอต่อจากนี้อีกเพียบเลยดังนั้นเนี่ยวันที่8นะครับผมนะตุลาเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมนะหรืออ้วยนะครับผมนะก็เปิดก็เปิดได้แต่ก็อย่าเปิดเยอะนะแนะนำว่าตัวส่วนตัวแนะนำให้ข้ามจะดีกว่าและรอหลุดนะครับและหลุดมาเมื่อไหร่ปุ๊บปั้นมารับรองครับผมคุ้มแน่นอนนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอขอบคุณที่รับฟังจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่บ๊ายบาย สวัสดีครับ